สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ ชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก ในเรื่องของความรักนะครับ จะไกด์ไลน์ให้สักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปแบบเต็มๆให้สำหรับ ชาวราศีกุมภ์นะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user บูพยา เขียนไว้กับข้างล่างให้แล้วนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยในการเดินดวงดาวนะครับ ร่วมกับไพ่พยากรณ์ หลายคนถามนะครับว่าใช้โหราศาสตร์อะไรใช้โหราศาสตร์ไทยนะครับ ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ดาวประจำตัวของคุณนะครับ คือดาวราหู ดาวราหูมีการขยับจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปุตตะนะครับ ก็คือ อ่าเขาเรียกว่าเรือนแห่งรายได้ ภาวะอารมณ์บุตรบริวาร เมื่อดาวราหูไปทับเขาเรียกว่า อ่าตามจริงมันก็อาจจะพินทุบาทเล็กๆนะครับ แต่ก็ไม่เยอะหรอก แต่มันอยู่การสะกดข่มจิตใจของตัวคุณเองด้วยนะครับ บางทีราหูเนี่ยเป็นดาวเอาแต่ใจ เมื่อไปอยู่ในเรือนอารมณ์ก็แปลว่ายิ่งเอาแต่ใจไปหน่อย ดังนั้นต้องลดมานะทิฐิของภาวะอารมณ์อีโก้ของตัวคุณเอง ผมไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนเอาแต่ใจ แต่บอกว่าดาวมันทำมุมทำให้คุณนั้นจากมีเหตุผลก็เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนไม่ค่อยมีเหตุผล เราต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับ เพราะบางทีอาจจะขัดแย้งกับคนรอบข้างได้เหมือนกัน หรือต้องมีปัญหากับบุตรบริวารนั่นเองนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับ มีการก่อสร้างกันเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับ ดาวอ่ะแล้วก็เรื่องการลงทุนต้องระมัดระวังอย่าใจใหญ่ใจโตในเรื่องของการลงทุนมากจนเกินไป เพราะอาจจะเป็นหนี้สินหรือเป็นในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเดือดร้อนใจได้นะครับ ในยสัมพันธ์ดาวราหูนั้นไปเล็งกับดาวเสาร์เป็นคู่มิตร อาจจะมีคนมาเสนอไอเดียโครงการต่างๆ หรือการร่วมหุ้นลงทุนนะครับ ในเรื่องของสิ่งต่างๆอยู่ในเรือนลาภะ มันมีทั้งดีและเสียนะครับ คู่มิตรนี้เป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งคู่ ก็ยังบอกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับ หมายความว่ามันอาจจะดีในช่วงตอนแรก แล้วก็เสียในภายหลังได้ ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังและดูก่อนนะครับ รอบคอบในเรื่องของการทำเอกสารสัญญาต่างๆ หรือในเรื่องของเพื่อนต้องดูให้ดีนะครับ เพราะอาจจะใจใหญ่ใจโต เพราะดาวราหูกับดาวเสาร์คือคู่ทำอะไรแบบใหญ่โต เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำอะไรทำนองนี้ อิทธิพลของดาวราพะเป็นเกษตรนะครับ ทำให้ราศีกุมในช่วงนี้สามารถลงทุนและมีลาภมีผลที่ดีนะครับ ได้เนาะ ก็อาจจะแค่ต้องระมัดระวังนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถือว่ายังถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในการลงทุนอิทธิพลของดาวแห่งความ รักของตัวคุณนะครับก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยได้โคจรออกจากลัคนาไปแล้วไปนำหน้าลัคนาในเรือนการเงินหมายความว่าคู่ครองคนรักของคุณนั้นศูนย์พยาพาหะนำหน้าลัคนาคือคุณอาจจะมีแรงชักจูงนะครับหรือว่าคู่ครองคนรักของคุณนั้นจะ มีการติดต่อสื่อสารกันบ่อยมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการที่แบบว่าจะ ไปไปมามา หาสู่กันมากขึ้นมีการติดต่อการสื่อสารหรือได้รับข่าวสารบางสิ่งบางอย่างจากคู่ของคนรักสำหรับดวงของใครที่มีความรักที่มันไม่ ไม่ค่อยโอเคนะครับออกสังคมแล้วจะมี คนเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณสำหรับความรักส่วนเรื่องการเงินของตัวคุณนะครับดาวแห่งการเงินก็คือดาว ศุกร์จะมาทับในเรือนการเงินทำให้การเงินของคุณนั้นสะพัดเลยเป็นมหาอุด ทำให้การเงินของคุณมีความมั่นคงความเข้มแข็งนะครับในลัคนาราศีกุมเนาะดีลงานต่างๆหรือว่ามีการงานการเบิกการกู้ทุกอย่างก็มีโอกาสที่จะดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Main Energy หลักของตัวคุณนั้นได้ Seven of Cups เกิดขึ้นนะครับ Seven of Cups เนี่ยหมายถึงว่าในช่วงของเดือนนี้คุณมีเอาในเรื่องของ เงินก่อนนะครับหรือเรื่องการลงทุนก่อน การงานการลงทุนนะครับจะมีโปรเจกต์มีสิ่งใหม่ๆเข้ามามากมายเลยอย่างที่บอกว่าดาวราหูเล็งดาวเสาร์อยู่ในเรือนลาภะและเรือนปุตตะคุณอาจจะมีโครงการในเรื่องของการคิดการจินตนาการการที่จะ หาไอเดียต่างๆนะครับค่อนข้างมากมายเลยอืมสำหรับใครที่ทำอ่าเขาเรียกว่าอะไรการลงทุนนะครับอาจจะอยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์เขาว่าดีก็อยากลงทุนเขาบอกว่าขายทองขาย แก้วแหวนเงินทองดีก็อยากขายแก้วแหวนเงินทองเครื่องประดับเขาบอกว่ายศถาบรรดาศักดิ์ดีก็อยากจะไปสอบการแข่งขันการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเขาบอกว่าเรื่องนั้นดีเรื่องนี้ดีเรื่องความรักดีอะไรแบบเนี้ยหรือว่าความรักก็อยากจะมีคนเข้ามา คนที่ดีต่อใจเข้ามาแบบเนี้ยก็อยากจะไขว่คว้าเอาความรักนั้นไว้อะไรแบบเนี้ยคือมันมันหลากหลายวาไรตี้มากเลยสำหรับชาวราศีกุมในช่วงของเดือนนี้นะครับถามว่าดีไหมก็ดีแหละแต่ ทุกอย่างต้องใช้สมาธิแล้วก็สติในการตั้งมั่นด้วยนะครับถึงแม้ดวงจะดีแค่ไหนแต่ถ้าไปไปผิดทางมันก็อาจจะเสียโอกาสและเสียผลประโยชน์สิ่งที่ควรจะได้นะครับยังไงก็พยายามคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนถึงแม้ดวงจะดีแต่อาจจะดีช่วงแรกและร้ายภายหลังก็ได้ดังนั้นเราก็ไม่รู้นะครับเพราะคุณไม่ได้ดูดวงส่วนตัวอันนี้เป็นดวงโดยรวมถือว่าดีนะครับแล้วก็มีคนเข้าหาคุณเยอะด้วยนะครับอาจจะมีคนมาเสนอเป็นพันธมิตรอย่างที่บอกไปเพราะมีสามเหรียญเกิดขึ้นสามเหรียญเนี่ยในเรื่องตามจริงเป็นเรื่องของการเงินแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานแปลว่าคุณจะได้รับการดีลงานนะครับมีลูกค้าที่มากขึ้นมีลูกค้า support สนับสนุนกับตัวคุณมากขึ้นคือขายของดีแหละพูดง่ายๆไปดีลงานทำงานฟรีแลนซ์ทำงานอิสระก็จะได้การดีลงานที่ดีนะครับปิด job ได้ดีปิด job ได้เร็วอะไรแบบเนี้ยนะครับมีการเงินที่หมุนสะพัดคล่องเลยนะครับเพราะดาวศุกร์จะเป็นมหาอุดอยู่ในเรือน การเงินในช่วงของประมาณกลางกลางเดือนไปแล้วนะครับตอนช่วงต้นจะทับลัคนาก็ถือว่าดีเหมือนกันได้คู่ธาตุน้ำทับลัคนาด้วยนะครับมาจากเรือนมรณะและเรือนปุตตะคือได้จากการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขในเรื่องของการงานและจะมีผลที่ดีหรือมีหุ้นส่วนใหม่ก็ถือว่าโอเคนะครับ หุ้นส่วนเนี่ยมันทำได้บางช่วงนะครับเราต้องดูหรือบางคนก็ไปตรวจสอบดูดวงชะตาเอาเองนะครับว่าคุณทำหุ้นส่วนได้ไหมบางคนบอกดาวจรได้แต่ดาวดาวตั้งรับในดวงชะตาทำไม่ได้เราก็ต้องไปดูก่อนว่าคุณทำได้หรือเปล่านะครับอืมประมาณนี้เนาะจะได้ไม่เสียผลประโยชน์แต่ดีลงาน ทุกอย่างมันถือว่าดีนะครับอืมประมาณนี้เนาะส่วนใครทำงานราชการก็อาจจะมีผลน้อยหน่อยแต่ก็วิ่งเต้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ต่างๆก็จะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานหรือหน่วยงานอื่นๆที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนก็ดีเหมือนกันจากสามเหลี่ยมการลูกค้าก็ดีอย่างที่บอกไปนะครับและยังมี Page of Pentacles เกิดขึ้นด้วยแปลว่าบุตรบริวารจะนำมาซึ่ง การเงินที่ดีต่อตัวคุณเพราะดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในเรือนบริวารด้วยหมายความว่าคุณอาจจะได้บริวารที่ดีมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณเพราะดาวบริวารจะสลับเรือนกับดาวพุธเป็นเกษตร นะครับเพราะว่าดาวบริวารไปทับเรือนคุณแล้วคุณไปทับเรือนบริวารมันเลยทำให้เป็นอนุเกษตรก็คือทำให้การเงินของตัวคุณนั้นค่อยๆดีขึ้นนะครับหรือว่า อาจจะแบบค่อยๆประคับประคองนะครับและลูกน้องก็จะใส่ใจดูแลนะครับในเรื่องของผลประโยชน์ขององค์กรหรือในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณหรือ อ่าแปลว่าคนรอบข้างก็จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณนั่นแหละนะครับการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นเนาะ ส่วนใครที่การเงินยังไม่ดีก็ค่อยๆประคับประคองไปทุกสิ่งทุกอย่างจะมั่นคงเป็นหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นหนึ่งเหรียญของชัยชนะนะครับไม่ใช่หนึ่งเหรียญธรรมดาเนาะหนึ่งเหรียญธรรมหนึ่งเหรียญในที่นี้หมายถึงมีโอกาสได้ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ใครที่จะเป็นนายหน้าขายที่ดินสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมมีโอกาสเป็นนายหน้าขายที่ดินได้หนึ่งปีครึ่งเลยนะครับถือว่าดีมากๆใครจะทำเป็นนายหน้านะครับหรือใครจะค้าขายที่ดินก็ถือว่าได้แต่ต้องไปดูในดวงชะตาของแต่ละบุคคลด้วยแต่โดยรวมสำหรับราศีกุมถือว่าดีมากเพราะดาวราหูดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนปุตตะและเล็งกับดาวเสาร์ที่มาจากเรือนวินาศนะครับแต่อยู่ในเรือนลาภะเนาะก็คือได้โชคลาภในเรื่องของอสังหาที่ดินต่างๆและมีลาภะเป็นเกษตรดาวการเงินเป็นเกษตรทับเนี่ยคุณจะได้ที่ดินคุณจะได้อสังหาริมทรัพย์มีโอกาสได้ในเรื่องของ การค้าขายในเรื่องของที่ดินต่างๆก็ถือว่าดีเหมือนกันสำหรับชาวราศีกุมและมีการงานการเงินที่มั่นคงนะครับหนึ่งเหรียญคือการที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงได้ด้วยอิทธิพลของดาวกัมมะนะครับก็คือดาวกลางฟ้ามีดาวเกตเข้าไปอาจจะวุ่นวายในเรื่องของการงานต้องมีโปรเจกต์มากมายนะครับการลงทุนก็มีความสำเร็จมั่นคงนะครับเพราะมีหนึ่งเหรียญเกิดขึ้นและการงานนะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่คือ Emperor Emperor เนี่ยจะช่วยเหลือ support แล้วก็สนับสนุนกับตัวคุณอาจจะเป็นบิดาของตัวคุณก็ได้หรือเป็นเจ้านายก็ได้นะครับโดยเฉพาะผู้ชายเป็นผู้หญิงก็ได้แต่จะห้าวๆนิดนึงแต่ผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายที่มีประสบการณ์ความรู้ต่างๆคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณอะไรทำนองนี้นะครับถือว่าดีเนาะ อิทธิพลของดาวกัมมะนะครับก็โคจรเป็นเกษตรนี่ไงมีความมั่นคงในเรื่องของการงานเกิดขึ้น หนึ่งเหรียญแล้วก็ The Emperor คือถูกโปรโมทได้รับการโปรโมทนะครับดีลงานหางานใหม่ก็ได้งานใหม่นะครับได้การเงินที่ดีการเงินเป็นเกษตร ลาภะเป็นเกษตร นะครับแล้วก็ดาวกัมมะเป็นเกษตรก็ โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุนะครับเป็นราชาโชคถึงแม้จะเป็นประก็คือค่อยๆมั่นคงการงานค่อยๆไต่อันดับไปนิดนึงนะครับแล้วก็จะค่อยๆมั่นคงได้นะครับตอนแรกอาจจะต้องบุกบาฝ่าฟันนิดนึงแต่ก็มีคนคอยช่วยเหลือ support เพราะเป็นราชาโชคนะครับดาวดาวการงานเป็นราชาโชคนะครับก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองเนาะไปอยู่ในเรือนคู่มิตรก็จะมีคนคอย support แล้วก็สนับสนุนกับตัวคุณนะครับประมาณนี้เนาะการเงินการงาน ส่วนใครที่ทำงานประจำอย่างที่บอกว่าจะได้รับการดีลงานต่างๆที่ดีนะครับหรือว่าได้รับการ offer จาก คนต่างๆนะครับทำนองนี้เนาะและมีโอกาสที่คุณจะแก้ไขในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันไม่โอเคจะค่อยๆโอเคขึ้นนะครับเพราะ The Magician หมายถึงการแก้ไขปัญหาหรือการมีธุรกิจต่างๆที่มันสะดุดติดขัดไปเมื่อในอดีตหรือมีการฉ้อโกงการหักหลังกันเมื่อในอดีตก็ได้มีสามดาบเกิดขึ้นนะครับอะไรทำนองเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีปัญหาในเรื่องของธุรกิจบางสิ่งบางอย่างอย่างเงี้ยแต่คุณก็สามารถแก้ไขได้เพราะมี The Magician เกิดขึ้นนะครับอืมประมาณนี้ ส่วนเรื่องของความรักจะ guideline ให้สักนิดนึงนะครับอิทธิพลความรักความสัมพันธ์ของคุณดาวความรักของคุณคือดาวอาทิตย์ได้โคจรอยู่ในเรือนการเงินก็คือส่วนพยาหะพาหะนำหน้าลัคนาหมายความว่า คู่ของคุณมีโอกาสที่จะ offer หรือสนับสนุนกับตัวคุณนะครับประมาณนี้หรือจะให้ในเรื่องของ การช่วยเหลือเรื่องรายได้การลงทุนต่างๆอาจจะมีผู้ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคู่ของคุณที่อาจจะมีอายุที่มากกว่าเขาจะคอย support แล้วก็สนับสนุนโดยเฉพาะเป็นคนต่างชาติจะให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกับตัวคุณในเรื่องเช่นอาจจะแบบคุณอยากจะลงทุนทำนู่นทำนี่หรือจะเป็นบิดาของคุณก็ได้ที่จะมาคอย offer เรื่องการเงิน ให้คุณไปลงทุนนะครับค่อยๆลงทุนเนาะอย่าเพิ่งลงทุนมากนะครับค่อยๆลงทุนเพราะการเงินมันหายากนิดนึงนะเพราะว่าบางทีลงทุนใจใหญ่ใจโตเกินไปอย่างที่บอกไปบางทีอาจจะเกิดการเสียหายได้นะครับอืมดังนั้นค่อยๆลงทุนเด็กถือเหรียญคือค่อยๆลงทุนค่อยๆประคองไปการเงินก็เหมือนกันถ้าไม่ดีก็ค่อยๆประคองเดี๋ยวการเงินก็จะมั่นคงเองนะครับและมันหมายถึงว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะด้วยนะครับอาจจะอยากซื้อบ้านซื้อรถซื้อลงทุนต่างๆบาบานะครับระวังจะเป็นหนี้เป็นสินจนเกินไปเพราะคุณใช้เงินตามเกินอัตรานะครับดังนั้นพยายามใช้เงินที่ต้องมีสติด้วยนะครับอืม อ่านะครับก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักก็ได้อย่างที่บอกไปนะครับประมาณนี้เนาะ คือในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์มากมีคนเข้าหาตัวคุณโดยเฉพาะผู้ชายผู้ชายจะมีผู้หญิงในมุมมืดเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณเพราะมี The High Priestess ส่วนผู้หญิงต้องระมัดระวังการถูกเป็นรองหรือการมีคนอื่นเข้ามาชอบกับตัวคุณสำหรับใครที่โสดมีสามเหรียญเกิดขึ้นสามเหรียญเนี่ยหมายถึงคุณอาจจะเจอคนมาชอบมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณเพราะมีสามถ้วยด้วยสามเหรียญสามถ้วยและมี The High Priestess เกิดขึ้น บ่งบอกได้เลยว่าอาจจะเป็นลักษณะของรักสามเศร้านะครับต้องระมัดระวังนะครับ อืมถึงแม้ดาวอาทิตย์จะไปอยู่ในเรือน การเงินและจะเลื่อนไปในราศีศาสตร์คือ อ่ามีโอกาสที่จะได้รักพบรัก จาก เพื่อนฝูงนำมานะครับก็หมายความว่าเพื่อนฝูงอาจจะแนะนำนะครับให้คนรู้จักมาเป็นแฟนกับตัวคุณหรืออาจจะแปลว่าคุณอาจจะเข้าสังคมนะครับออกงานอีเวนต์ต่างๆหรือไปงานแต่งงานของเพื่อนคุณมีโอกาสที่จะได้รับความรักหรือเจอคนที่ใช่คนที่ถูกตาต้องใจเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ปุตตะนะครับมีคนเข้าหาตัวคุณเยอะไงแล้วก็ชอบสังสรรค์ชอบรื่นเริงไปหาความสุขเสียตัวเยอะเกินไปแต่เล็งกับดาวราหูระวังเจอ คนต่ำกว่าตนคนพาลได้นะครับ ไปเข้าผับเข้าบาร์เที่ยวเตร่เนี่ยต้องระมัดระวัง นะครับสำหรับชาวราศีกุมต้องระมัดระวังนะจะเจอคดีความนะครับเกิดเป็นปากเป็นเสียงได้นะยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับอาจจะเจอคนที่ถูกตาต้องใจแล้วก็เข้ามาจีบกันแต่ ดูด้วยนะครับความรักอาจจะเป็นมือที่สามเพราะมี The High Priestess เกิดขึ้นแล้วและมีสามดาบอืม มีคนเข้าหาเยอะนะครับชาวราศีกุมมีเสน่ห์มากลาภะเป็นเกษตรเนี่ย นะครับดาวพฤหัสบดีเป็นลาภะเป็นเกษตรเนี่ยจะมีคนเข้าหามากมายเลยมากหน้าหลายตา จนทำให้บางทีคนอื่นเขามองว่าคุณน่ะเจ้าชู้เพราะคุณมีคนเข้าหาเยอะแต่คุณจะเล่นด้วยไหมหรือไม่เล่นด้วยเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณนะครับ คนโสดมีโอกาสที่จะมีคู่แล้วมารักมาชอบคุณอาจจะมีสามดาวก็คือความผิดหวังได้ส่วนใครที่มีคู่แล้วก็ระมัดระวังเป็นมือที่สามหรืออาจจะเป็นคู่ไปมีมือที่สามได้เหมือนกันอืมประมาณนี้นะครับเพราะมันบ่งบอกเลยว่ามีในเรื่องของ third party เข้ามาเยอะนะครับนี่ อ่าสามถ้วยกับสามเหรียญก็แปลว่าคนเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์สามถ้วยกับ The High Priestess นี่ก็แปลว่ารักสามเศร้า สามดาบก็แปลว่า ความรักที่ระหองระแหงใจกันนำมาซึ่งความขัดแย้งกันดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับราศีกุมลัคนากุมใครที่ไม่ได้มีมือที่สาม แล้วตรวจสอบดูแล้วว่าไม่มีก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะครับอืมแปลว่าคุณก็โอเคแหละคุณมีสติคุณก็ดีอยู่แต่ใครไม่มีสติระวังจะเป็นมือที่สามไงบางคนรู้นะว่าเล่นกับไฟแต่ก็อยากอยากจะเล่นเพราะว่าใช้อารมณ์เกินความจำกัดนะครับเนาะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับอาจจะต้องแก้ไขปัญหาภายหลังเนาะมี The High Priestess เข้ามาแล้วผู้หญิงระวังจะเป็นมือที่สาม ส่วนผู้ชายก็ระมัดระวังจะต้องมี ผู้หญิงมาปฏิสัมพันธ์กับตัวคุณทำให้ต้องเป็นมือที่สามรักสามเศร้าได้เหมือนกันนะครับอืมประมาณนี้แต่ถามว่ามันจะมีเรื่องดีไหมมีสามารถมีเรื่องดีนะครับคือมีโอกาสใครที่ถูกบล็อกเฟซบล็อกไลน์หรือการถูกผิดหวังในอดีตที่ผ่านมาจบเลิกลางกันแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้นะครับอืม สามเหรียญกับ The Magician นะครับอืม สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับอย่าลืมติดตามคลิปความรักแบบเต็มๆด้วยนะครับขอบคุณครับ